อุ้ยน่ารัก
เนี่ยก็จะแบบ ปึ๊บแล้วก็ตัวนี้เป็น
สวัสดีค่ะทุกคน Littlebird Diary วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นกันที่ Central Village ค่ะ ฮะ โห Welcome to Central Village
ของ Polo Ralph Lauren จ้ะ Hoodie hoodie น่ารัก
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยก็จะแบบ ปึ๊บแล้วก็
วันนี้
พันแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
จากราคาปกติแปดพันห้านะ ป้ายเขียว
อ๋อ hoodie สวยนะ เหมาะกับหน้าร้อนอย่างเรามากเลย
ใส่คลุมแดด บังแดด ถ้าโปโลที่ Central Village นะคะ มีสองห้อง ห้องแรกจะเป็นเสื้อผู้ชาย เสื้อผู้ชาย
นี่นี่เขาเรียงเป็นตัวหมีเลยน่ารัก
หมีถักค่ะ หมีถัก
อันนี้น่าจะหมื่นขึ้นเลยนะคะ นี่ดูราคา
เสื้อแขนยาวที่เราซื้อตุนไว้เนี่ยเมื่อไหร่ได้ใช้
โอ้นี่ถูกมากเลยพี่นก สี่พันห้าร้อยเก้าสิบบาท จาก หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่ที่เซนทรัลเอ้าเล็ต แต่วันนี้นะคะ ที่ Central Village นี้นะ จะพาไปดู Siam Brandname ที่มาเปิดใหม่ที่นี่
จริงปะ
แบรนด์เนมมือสอง
อ้าว ถึงว่า
นี่ค่ะคุณมด พามานี่
I don't know I don't know โอ้
ค่ะ
แต่ว่าหมีตัวนี้เป็นสำลีค่ะ อบอุ่นในหน้าหนาว
ทุกคน
หมวกตกปลา ไหนเธอใส่ใบนี้สิ
ต้องโชว์อย่างเงี้ย เอาไงดี
เธอต้องไปตกปลา หันหลังสิ
ไปเดินเที่ยวได้ไหม
อ๋อมีสีเขียวและสีเหลืองสามารถใส่ได้สองด้าน ถ้าวันจันทร์เธอก็เอาสีเหลืองไว้ด้านหน้า แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นวันพุธเธอก็เอาสีเขียวไว้ด้านหน้า
So cute.
ฝั่งนี้ของผู้หญิง ไม่มีหมีแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ราวนี้เขามักจะเซลล์นะคะ
อันนี้น่ารัก
ไหน
มันอยากเอาไปไหน นี่ค่ะ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นแบบสกูตเตอร์ลอนดอนเนอร์
ยาวนะ
อันนี้เรา
อันนี้มาเล็กๆ อุ้ยนี่นี่นี่ อ๋อแต่นี่กางเกงค่ะ วันนี้ที่ไหนก็แอร์ไม่เย็นเนาะ
เป็นปักค่ะ ตัวนี้เป็นปัก
อืม
โอ้ดูไซส์ดิฉันเลย
โอโลล่า
นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เอส ของผู้หญิงนะคะ
จาก สี่พันหกร้อย เหลือ สี่พันหกร้อย <laughs> น้องแปะสีเขียวทำไม
นั่นแปลว่า นั่นแปลว่าไม่ลด
แปลว่าไม่ลด
ว่าไม่ลด
คือหายากที่เสื้อยืดหมีจะลดนะคะ
โอ้ยแต่มันน่ารักนะดูดินี่นะคะ ตัวนี้เล็กคอมเมนต์เลยค่ะ
โอ้ยน่ารัก
เก้าพันเก้า ไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะ
จาก หมื่นเก้า
ใช่จะเป็นหมื่น
ลด ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าพันเก้าแต่ถ้าไป
แล้วตัวนี้ดี
ไป เอฟ ตามบ้านจะอยู่ที่ ห้าพันกว่าบาท
อืม
แบบนี้นะคะ ราคา ห้าพันกว่าบาท เราได้เห็นแล้วว่าทำไมมันถึงแพงจังเลยนะ แต่จริงๆแล้วนั้นถูกมาก
ตามบ้านนั้นถูกแล้วนะคะ ไปเถอะ
แต่แต่ไม่เคยเห็นลายนี้นะ
หวานแหวว เหลือตัวเดียวด้วย
ใช่ โอ้นี่ไงคุณ ตรงนี้เนี่ยเป็นตรงที่
ราคาดี
ถามว่าทำไม มันดีอย่างไร นี่เป็นรุ่นใหม่กระดุมห้าเม็ด
โอ้
Slim Fit นะคะ เป็น Slim Fit กระดุมห้าเม็ด ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ อกจะอยู่ที่ประมาณ สามสอง สามสาม
ฮึบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ไซส์ผู้หญิง
คำแมว
ไซส์ผู้หญิง อันนี้เป็นเดรส อันนี้ของหนูมาก
อ่ะ มีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้ลูกคุณมาก
เดรสขาวที่คุณมี
ไซส์ S ที่ฉันมีไซส์ เอ็กซ์ เอส
<laughs>
ซื้อบุญรอดมาตูดตึงมาก โอ้นี่สิ วันนั้นเราซื้ออันนี้พันสอง บุญรอด
เนี่ย อุ้มร้อยเขาจัดของอยู่เหรอ
อ๋อเหรอเหรอ
นี่ทำทำแบบน้อง
ถึงว่านางก็รู้สึกเงียบไป แต่โบลิ่งเพิ่งมาเมื่อคืน
อืม ทำแบบน้องทิพย์ บ้านน้องทิพย์แหวกผ้าให้ดู <laughs>
ต้องมีเสียงด้วยนะ
แควกแรงมาก
ตอนนี้เราอยู่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ค่ะ สี
เออตัวนี้ก็น่ารัก คือจิ๋วมากนะคะ
คือราวพี่เมย์ค่ะ ลดเยอะมาก
อืม
และ tourist มาก
ไม้ใหญ่อะ
แต่เราจะไซส์ใหญ่
โอ้ ทำไมมันเป็น skinny fit
ผู้ชาย
อ๋อ มันขวางซะ
นี่ X อ๋อ ของผู้หญิง X เอ็กซ์ แอล ผู้หญิงเอ็กซ์
อื
แอล
มฉันใส่ได้
โอ้โค้ดนี้สวย
โห วันนี้คนเยอะมากนะคะ โคชสึ
มีโปรอะไร
อันนี้ New Collection ของเขา ไปสอบถามน้องสิ ถามน้องผู้ชายสิ
คนเสื้อฟ้าเนี่ย
วันนี้โค้ชสึคนเยอะมากเลยค่ะ อืม อย่างนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ย
อืม
ก็เก๋ๆดีนะเนี่ย อืม ใช่กระเป๋าผู้ชาย ดู
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
มีความ
กระเป๋าลูก
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ขอโทษค่ะ อ๋อมีแต่กระเป๋ารูดซิป
อ๋อชอบไป
อ่า
เนี่ยเสื้อเนี่ย
อ่า ไม่ได้ใส่มา
เสื้อถูกๆนะ
เฮ้ย เหมือนเลย เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดพันเก้าลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกห้าพันหก
อย่าไปบอกใคร เดี๋ยวแม่รู้ แต่ไม่ได้ซื้อราคานี้ <laughs>
ถ้ามีคนรู้ว่ากระเป๋าที่วางอยู่ที่บ้านดิฉัน
ที่ Outlet เนี่ย ของ Coach เนี่ย เขาจะมี shelf ที่เรียกว่า clearance
คือมันจะเป็น
มันจะมี large size ซึ่งถ้าคนเท้าเล็กและเท้าใหญ่มากก็อาจจะได้ ก็คืออยู่ที่นี่นี่เอง
ก็ยังมาดูแบบประมาณนี้อยู่ ซึ่งมันน่ารักมากเลย
รองเท้าแตะก็ clearance เนอะ ยกตัวอย่างนะคะ แตะคู่นี้ ราคา เหลือสองพันห้า อีนี่น่ารักนะเนี่ย
น่ารักน่ารัก
ไปเดินทะเล
ถ้าไม่เป็นอย่างนี้จะซื้อไอ้พวกอย่างเงี้ย
อุ๊บ ไปเดิน
แบบแม่งเยอะๆเลยอ่ะ พันกว่าบาทอะไรเงี้ยซื้อกลับมาแม่งเยอะๆเลย
อ๋อ อ๋อสวย เป็นคนเท้าเล็กไง
ไซส์สามสิบหกจุดห้า ก็ยังถือว่าใหญ่แต่เราก็ไม่ทราบราคาอ๋อห้าจุดห้า ห้าจุดห้านี่หกจุดห้านี่ห้าจุดห้านี่ต้องไซส์นี้อ่ะ ดำไปหน่อย สีดำ
อืมแต่สวยอยู่นะ
ห้าจุดห้าก็ได้ น่ารักดี ซึ่งรองเท้าคู่เก่านั้นก็ยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลยใส่ไปครั้งเดียวเอง อย่างเงี้ยก็ต้องแบบ
อันว่ามาลองไปทีแล้วน่ารัก
เอสพาดิลเนี่ยก็ต้องแบบ
น่ารักมากเลย
ขำๆกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เป็นคนใส่อย่างเงี้ยแล้วมันจะกัด
ไอ้ไม่เข้ากัน อันนี้นะคะเป็นทรง Vanity Top Handle ของโค้ช ถ้าซื้อ Chanel จะอยู่ที่แสนเจ็ดแต่โค้ชเนี่ยขายแค่หมื่นเจ็ดเท่านั้นเอง
อืมดีงาม
หมื่นแปดเอง
ฝึกถือแบบนี้กับโค้ชไว้ก่อน
อ่าถือไว้ก่อน
วันนี้นะคะ โปรโมชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี on top นะ ถ้าซื้อครบหมื่นหนึ่งลด top สิบเปอร์เซ็นต์ เออซื้อยังไงก็ถึงเนาะ <laughs>
ที่
ช็อป Esprit ค่ะ นี่ก็จะเป็นราคา outlet นะ จะถูกกว่าในในช็อป ซึ่งก็จะเป็นราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดสิบ หน้าตาดีหน้าตาลายสวยนะเลือกเลย อย่างตรงนี้ลดเจ็ดสิบนะ เช่น สามร้อยกว่าบาท จากพันสอง ราคาดี ขวา อ้าว เจอคนรู้จัก อุ้ยพี่มด หยิบตัวนี้ให้ดูหน่อย เผื่อต้องไปวัดเสื้อเหลือง อ๋อ เสื้อผู้ชาย ชัวร์เลย เพราะผู้ชายเขาใส่อยู่ แต่
สวยดีนะ
ฉันว่าฉันใส่ได้ ก็ไม่เสื้อผู้ชายไหมเนาะ สี่ร้อยเก้าสิบ จากหกร้อยเก้าสิบ อ่ะ
เพิ่งเห็นป้ายตรงนี้ว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ not bad นะ ถ้าประกาศธีมเลยไปวันไหนได้ล่ะ
สวย อ่ะงั้นเราต้องมีถ้าใส่เสื้อยืดธรรมดาทั่วๆเราก็จะต้องแบบมีอ c เซสซอรี่แบบผ้าพันคอผืนเล็กไป
แต่เราไปหน้าร้อนนะ
มีเป็น Boy Scout ซับเหงื่อไง
เพื่อนๆ
เออเออเออมาแล้วนะ
Cath Kidston ไหม
อ่ะคนคิ้วๆอย่างเรานั้นก็ต้องแหวะสิคะฟ้าอยู่ไหนอะ
อ่ะ
ว่าเราได้ขโมย
<laughs> มันแปะ มันดึงป้ายออกแล้วไหม
อ๋อ
ก็หิ้วอยู่อันหนึ่งนี่ แล้วนี่เขาลดเท่าไหร่ล่ะเนี่ย น้องขานี่ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า
ตรงนั้นเหลือหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้านะคะ
อืม หาถุง
เวลเวทที่แกะ
อันไหนนะ กำมะหยี่ ไอไอเค้กก็ต้อง red velvet
Red Velvet
อุ๊ย
อะไรคะอยากดูอะไรคะอ๋อ
กระเป๋าในกระเป๋า
กระเป๋าลูกหลานโอ้จริงเพื่ออะไรล่ะ
ก็คือมันใส่ iPad ได้
ใส่ลงไปในนั้นแล้ว
นี่ไง iPad ใส่ในนี้ ไปขึ้นเครื่อง <laughs> ทดแทนกระเป๋า
คือ ดังนั้นแฟนคลับก็อยากจะรู้เพื่อนๆอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทซึ่งลดแล้ว
ยังร้อยห้าสิบ
ไม่ที่พูดเนี่ยคือราคาลดแล้วนะคะลดจาก หกพันสองร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อเพราะว่ามีสองใบ
เหลือ สามพันกว่าบาท
<sighs>
หนึ่งพันสี่ร้อย
นี่เหมือนสตรอเบอรี่ของเรา อันนี้ item เด็ก ลายปะการัง เอ้ย หอย อ่า กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย
คุณสมบัติอย่างหนึ่งของเบอร์คือเขาพูดคนเดียวได้แหละ
ต้องพูดไปเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อย
ทางเรานั้นอยากได้กระเป๋าแว่น ของ Cath Kidston ก็จะเป็น canvas ที่มันเคลือบนะคะ เปียกน้ำได้ เปียกเหงื่อได้ อยู่ทนทุกใบ ยกเว้น ถ้าเราเอา
พลาสติกอ่ะมันเหลือง
ถ้าเราเอาเขาไปสีกันกับชุดดำ เสื้อดำ เกงดำ มันจะดำ
ที่รักค่ะ
ซึ่งมีกระเป๋าลายนั้นด้วยนะ ใบใหญ่
ไปแล้วเหรอไปแล้ว
เป็นใบใหญ่อย่างเงี้ย ชุดเด็กหญิง
โอ้ยนี่อยากได้ชุดนี้
ชุดเด็กหญิง สุพิมมียัง
ชุดนี้ยังไม่มีชุดว่ายน้ำ Cath Kidston ค่ะน่ารักมากเลย
โอ้
ชุดนี้ราคาโอ้หกร้อยบาทเอง
อ้าว แสนถูก กระเป๋ายัง ก็จะต้องเป็นชุดผู้ใหญ่แล้ว ตรงนี้เป็นโซนเปิดใหม่นะคะ เป็นของเครือเซ็นทรัล โอ้ มีดอยเมโลเซล
นั่นอีหรือเปล่า
ก็ที่เล่นเด็กเพียบเลย ก็ที่นี่เป็น Dog Pet Friendly นะคะ เอาน้องหมามาเดิน อะไร runner เนี่ยเรานักวิ่ง แล้วก็กอล์ฟ อะไรนักวิ่ง เอซิก Discount Outlet ไม่ใช่ใช่ไหมยัง จับเชงปลาเต็มท้องอ่ะ นี่คือ Outlet Adidas นะคะ ว้าวว้าวว้าว
วันนี้มีไซส์ที่อะไรนะ
Marimekko collaboration ชุดว่ายน้ำ
คราวที่แล้วเราได้ไซส์สามสองไปยัดเข้าไป
เฮ้ย มีฟองน้ำด้วย
แต่ชุดนี้ไม่มี
ไซส์เพียบอะไรมันมีสามสองกับสามสี่
สามสี่
<laughs> ถามว่าฉันใส่ได้เหรอ โอ้ยนี่ก็มาริเมโกะนะ
ปลาเออปลาน่ารักนะนี่ไงเป็นคอลใหม่ที่เราต้องมาทำนะคะ
คอลเลกชันของมาริเมโกะเธอก็ต้องมาตามนะ ผ้าที่มันเป็นยางยืดอันนี้มันดีมาก เก็บ เก็บเนื้อได้
อ๋อนี่ก็ลายใหม่นะคะที่เรา
อ้าวคุณไม่มีเนี่ยสีดำ คุณมีสีอะไร สีน้ำเงิน
มีสีน้ำเงินกับสีดำแต่ว่าคนละลายกันไม่ใช่ลายนี้
อ๋อ อันนั้นเป็นลายวงกลมที่ดูไม่ออกว่าเป็นมาริเมโกะ ก็ต้องซื้อเพิ่ม
ไซส์ S
แต่วันนี้มี on top หรือเปล่าก่อน
เอาดีๆ พันสามร้อยยี่สิบ ค่ะ
อ๋อ พอมาดูโซนเสื้อผู้หญิงนะคะ อ่ะ มันจะมี ราวๆนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ดูนะ มันจะเป็น large size นี่ X S S อ๋อ แนะนำว่า Adidas ต้องลองนะคะ เพราะว่าแต่ละรุ่น S ของแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะคะ นี่ large size ค่ะ large size ก็จะถูกไปอีกนะ เขาก็จะลดสัก เช่น นี่ไง จาก พันเก้าร้อย เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลดยิ่งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ความคิ้วคือก็จะมีของเด็ก เดี๋ยวไปถามโปรโมชั่น อันนี้เป็น Ultra Boost อ่าดูราคา หกพันห้าร้อย เหลือ สองพัน อันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เกินครึ่งนะ ชอบความ Ultra Boost นะคะ อ่า ด้านหลังนี้ก็จะเป็น large size ค่ะ นี่มาริมิโกะหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆจิ๋วมาก ใครทักจิ๋ว อันนี้เป็นรองเท้าวิ่งผู้ชายนะคะ นี่สวยเนาะเนี่ย ของผู้ชาย Ultra Boost โอ้ นี่น่ารักนะ เลโก้ collab กับเลโก้ เป็น Ultra Boost เหมือนกัน มีสีเหลืองด้วย เลิศมาก เขียวอันเหลือง อ๋ออ๋อ Climate Cool Ultra Boost เหมือนกัน ทำเหมือนเราเป็นคนวิ่งเนาะ หก ลดหกสิบเปอร์เซ็นต์ Wear all day run every day High energy โอ้ ถ้าคุณซื้อ Ultra Boost รุ่นนี้แปลว่าวิ่งเก่งมาก ได้กลิ่นหอมๆ ก็ต้องเป็น Welcome to Own Day Own Day ที่ Outlet ก็จะลด มีสติกเกอร์ลดนะคะ สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย
ลดเยอะมาก
อืม แล้วก็ให้มาช่วงสิ้นปีค่ะ
สนุกมาก
อ่ะ เป้าหมายของวันนี้อ่ะ Siam Brandname เอส เอฟ ย่อมาจากอะไร อืม นะคะ
ตัวยักษ์ How much สี่หมื่นสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยก็ดูใหม่มากนะ
อืม
หรือว่านี่คือใหม่
ไม่สิ
อันนี้ค่ะคุณปัน
อืม
กุชชี่ค่ะคุณปัน หมื่นหนึ่ง
อ๋อ
ใช้ได้อยู่นะเลอะนิดหน่อย อ๋อ
อะไร
พิชชี่เพิ่งซื้อใบนี้ไปพิชชี่
หมูปะดา
เนี่ย ถ้าจะต้องซื้อนะ ก็จะชวนซื้ออันนี้กับ
ปอตัง
อยากรู้ไหมคะคุณผู้ชมว่าใบนี้เท่าไหร่
อยากรู้ค่ะ
ใบนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ
อืม
เป็นแบบ bucket ของ Prada นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ อันนี้ไซส์ A ไซส์ M
น่ารัก อ๋อเขามีไซส์ด้วยใช่ไหม กี่บาทนะหมื่น
หมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
เป็นราคาที่จับต้องได้ อันเนี้ยเก่าตั้งแต่ยังไม่ใช้ไหนลองดูสิ
ใบนี้ หมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
อืม
ก็ราคาโอเคนะคะ นี่ใส่บัตรได้เยอะอยู่
มากมาย
ใส่แบงค์พันได้ ใส่เงินล้านได้ค่ะพี่น้อง ใส่เงินล้านได้ โอ้สิบคล่องมาก
สิปรืด
คล่องกว่า วาย เค เค อีกค่ะ อันนี้ดีนะคะ อันนี้ดี ถือว่าดี
หลุยตองด้วยเอ้ยไม่ใช่กุชชี่
อ่า เราก็จะ อืม นึกว่าจะเป็นแบบ saddle แบบผู้หญิง
นี่แบบของผู้ชายนะ
โอ้ใบใหญ่มากเลย
ไหนดูดิดูนี้ดิ
นี่เป็นคล้องแบบ
ของคอ
ใช่
กี่
ใบนี้เหรอคะ
อืม
อุ้ยลินดี้เหลือบไปเห็นลินดี้ใส่ใหญ่
แต่ใบนี้
ฉี ใบนี้ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อืม
เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆมองเห็นราคา
เห็นฮะ นี่นี่มือสองเหรอ
ใช่ค่ะมือสอง เอาบาลอง พี่ไม่มี อันนี้เป็นบาลองรุ่นแบบ
<laughs>
คอลเลคชันใหม่ๆ ก็จะเป็นอย่างนี้
รุ่นนี้
ไซส์
โอ้โห
ใหญ่
ใหญ่เวอร์
ใหญ่เกินไป
ใบนี้คือ
อันนี้คือซีลีนของพี่ลิซ่าด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
อันนี้สามารถถือเป็น top handle หรือจะเป็นสะพายข้าง shoulder แล้วหนังดีมาก ยังโอเคอยู่เลย สวยมาก กริบมากใบนี้
อืม
ส่วนราคาที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณผู้ชม ดีทุกอย่าง อันนี้คล้ายๆที่อุณหพรมีของคริสเตียนดิออร์
เรียบเรียบ
เรียบเรียบ อากาศสบายใจเรารีบไปที่ดีกว่า
ทำไมล่ะคะ <laughs> ใจเต้นแรง
เดี๋ยวใจเต้นแรงมากค่ะ
ใจเต้นแรงนะคะ
แรงมาก
อยากถือไปไหนให้มาถือที่นี่ก่อน เพราะว่าที่ช็อปนู้นก็จะจับไม่ค่อยได้
มันไม่มี
เพราะของมันไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะ ของมันไม่มี วันนี้ก็จากไป อย่างเศร้าสร้อย วันนี้เดินเที่ยวทั้งวันสนุกไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe Littlebird Diary และตามพวกเราไปเที่ยวกันต่อในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ